เป็นไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ และเป็นเกียรติมาก ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง Disney Thailand ด้วยซ้ำ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างที่แฟนๆ
ดีมากค่ะ ก็ดีแล้วดีกว่าที่คิดไว้เราเข้าไปดูเองก็ยังก็ยังเออดีกว่าที่เราคิดว่าเราเราตื่นเต้นใช่เขินมากนั่งหลังชิดเบาะเลยอ่ะ ไปดูกับเพื่อนๆด้วยอ่ะ
อันนี้มันก่อนเราจะพากย์มันต้องมีการแบบว่าไปฝึกทำเสียงอะไรอย่างงี้ไหม
ก่อนจะพากย์ต้องบอกว่าเฟิร์นก็ไม่คิดว่าเฟิร์นจะได้พากย์เพราะว่าต้องส่งเทป cast ไปให้ทางดิสนีย์ที่เมืองนอกเลยอะไรเงี้ยก็ก็เผื่อใจไปแล้วว่าเราอาจจะไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ถามเขาไหมว่า เอ้ยทำไมถึงเป็นเฟิร์นทำไมถึงเลือกเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าหนูเสียงใหญ่แล้วก็เสียงเสียงห้าวเหมือนผู้ชาย แล้วเวลาเป็นเป็นแบบเป็นเป็นเสียงผู้ชายเขาไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาพากย์ยากไหมเอ่ยตอนที่ได้พากย์
ยากมากค่ะหนูว่ามือเย็นตัวเย็นคือแบบมีมีพี่ๆทีมนักพากย์เป็นเหมือนโค้ชอยู่ข้างๆหนูตลอดทุกคำที่พูดทุกวินาทีที่ตัวละครหายใจเข้าอะไรเงี้ยเราต้อง sync ให้ได้แบบมากที่สุดอะไรอย่างงี้ทุกคำเลยค่ะ แล้วก็จะแบบสอนเทคนิคบางคำขึ้นลงต่ำสูงจำเป็นต้องชัดกว่าพูดปกตินะเฟิร์นอะไรเงี้ยเฟิร์นจะเอาแค่ acting ของของนักแสดงไม่ได้อะไรเงี้ย
แอบติดใจงานพากย์เนาะ
อะไรนะคะ
ติดใจไหม
ก็ดีใจนะคะชอบอะไรเงี้ยแต่ก็แบบไม่ได้กล้าคาดหวังขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าอุ้ยเราก็ตื่นเต้นมากๆ
เฟิร์นนี่เป็นงานพากย์เรื่องใหญ่ๆครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกเลยค่ะ ปกติเคยพากย์แต่เสียงหนังตัวเองเวลาแบบถ่ายไปแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ครั้งแรกเลยค่ะ
กับกระแสนักแสดงที่โดนแบนอะไรเงี้ยเราได้ติดตามข่าวไหม
ได้ยินมาบ้างค่ะได้ยินมาบ้าง
ในความรู้สึกส่วนหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ร่วมงาน
อย่างที่บอกว่าหนูก็หนูก็ส่งเทป cast มาแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ แล้วก็มีโอกาสได้ทำครั้งหนึ่งมันก็ในฐานะนักนักแสดงเนาะเราได้ร่วมงานกับทางดิสนีย์มันก็เหมือนแบบฝันครั้งใหญ่อะแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีเหมือนกันอย่างอย่างมูหลานก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแอนิเมชันในดวงใจตั้งแต่เด็กจนโตเหมือนกันนะคะความตั้งใจไม่ได้ต่างกัน
เรากังวลใจไหมว่ามันอาจจะมาแบบ
เออมัน
กระทบในส่วนของที่แบบพากย์ไทยของเราเราอุตส่าห์พากย์ครั้งแรกนะอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ได้กังวลใจอะไรเลยค่ะ รู้สึกว่าณวินาทีที่หนูทำอยู่ในห้องอัดกันไม่รู้กี่ชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยมันตั้งใจแล้วเป็น take ที่ดีที่สุดจริง ๆ ฟังซ้ำดูซ้ำอยู่อย่างนั้นมันก็ต้องดีที่สุดแล้วจนจนมันออกมาพ่อเกียมไม้เรียวพ่อแกล้งค่ะพ่อหนูก็จะเป็นแบบวัยรุ่นแล้วชอบเล่นไอจีแล้วก็แบบศัพท์ไหนที่วัยรุ่นเขากำลังมาใช้ตุยเตยอะไรพ่อรู้หมดพ่อใช้ได้หมดพ่อเป็นเป็นวัยรุ่นค่ะ
กับกับที่เราลงรูปในสระว่ายน้ำด้วยก็ส่วนหนึ่งเกี่ยวไหม
เขาเขาอาจจะเห็นเพื่อนๆเตรียมไม้เรียวก็อยากเตรียมบ้างอะไรอย่างงี้เขาก็สนุกเขาก็จะชอบแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
จะลงรูปนั้นได้เราตัดสินใจนานไหมเฟิร์นว่ามันโป๊ไปไหมอะไรเงี้ย
มันไม่เห็นอะไรนอกจากขอบสระกับคอหนูเลยนะคะ
มันอาจจะจินตนาการไปได้
จินตนาการเออ
หนูก็ไม่คิดขนาดนั้นนะคะ ตอนนั้นหนูว่ายแล้วหนูเหนื่อย หนูก็เลยเกาะขอบแล้วก็ถ่ายรูปหน่อยดีกว่ายังไม่หายเหนื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปเล่น
คนมองว่าแบบคุณพ่อดุไม่อยากให้แบบเฟิร์นเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าแกมา way ตลกเหมือนหนูมากกว่าค่ะแกเล่น
ปกติมีห่วงจริงๆบ้างไหมแบบมีมีแบบว่าเออเรื่องการแต่งกายเรื่องอะไรเงี้ย
ไม่เคยเลยค่ะพ่อไม่เคยไม่เคยว่าเลยเพราะปกติถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องของการทำงานอะไรเงี้ยหนูก็จะเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันแบบว่าเฉพาะทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็นานๆทีเนาะ
นานที
หมายถึงนานๆว่ายน้ำที เหนื่อยอ่ะ
เออ
ก็ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันแบบมันมันเห็นชุดว่ายน้ำอะไรขนาดนั้นด้วยละค่ะ ก็เลยแบบแคบๆเลย
หนุ่มๆก็เลยผิดหวังไปนิดนึง จริงๆอยากเห็นเยอะกว่านี้
แค่นี้เพื่อนๆก็เกียมไม้เรียวกันหลายคนแล้วหนูว่าไม่ไม่เอาดีกว่าค่ะ
ทำไมเรายังยังยังติดอะไรอยู่เฟิร์นที่แบบเอ้ยบางคนก็อยากโชว์บ้างเนาะ
หนูเขินอ่ะ
อืม
เขินชุดว่ายน้ำแต่ถ่ายโฆษณาเสื้อในนะ แต่แต่เขินค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เฟิร์นก็จะให้สัมภาษณ์ว่าแบบว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนเซ็กซี่เลยนะตอนนี้คิดยังว่าตัวเอง
ใช่ ไม่คิดเลยค่ะ
ทำไมอ่ะเวลาแบบ
แต่ทำไม
ในกระจกอะไรเงี้ย
มันไม่เลยนะ มันไม่มีเลยค่ะ ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่
แต่คนอื่นเขาเขามองเราเขามองว่าเออเรา
เราดูเซ็กซี่อยู่นะ
เขาอาจจะยังไม่รู้จักเรา
เออจริงๆเราสายไงตลกตลก
เราเราเป็นคนตลกเราลุยๆค่ะ
เออช่วงนี้เขาไปทะเลแบบบิกินี่กันก็จะไม่ได้เห็นเฟิร์นใช่ไหม
เต็มไปหมดเลย
ไม่น่าได้เห็นค่ะ
เออมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวว่าเอ้ยเราไม่ได้มา way บิกินี่
ใช่เราเขิน
เป็นเพราะช่วงวัยหรือยังไงครับเฟิร์นนี่ยังเขินอยู่จริงๆเราก็อยู่ในวงการมาสักพักแล้วเลย
เขินเนอะไม่รู้ถ้าคิดว่าเห็นตัวเองก็คงแบบเขินๆนะคะ
แสดงว่าถ้ามีติดต่อถ่าย
เนาะถ่ายแบบเนี้ย
ก็คือหมดติด
ก็ก็คงยังไม่ถ่ายอะ
แต่หลายคนอยากถ่ายเก็บไว้ดูแบบตอนอายุ
ครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เคยไหม
หรือจะเป็นแนวสปอร์ต
ไม่เลยค่ะบางทีเห็นตัวเองยังไม่ค่อยอยากเห็นตอนแบบ
แต่แนวสปอร์ตอะไรก็
ก็ได้ค่ะ
ก็แล้วแต่ความเหมาะสมดีกว่า
เอออ่ะ
โอเค